ได้มาอีกแล้วจ้า มาแกะกล่องดู เอ้ย แกะซองดู เราก็ช่วงนี้ขยันหาของเข้าบ้านเนาะ ก็คือเราก็จะช็อปออนไลน์ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราก็จะไม่ออกไปปะปนกับคนข้างนอก นี่เราก็คือได้ที่ทำน้ำแข็งแบบกลมๆมา ก็หนึ่งก้อนก็จะได้แบบมีความเนี่ย มีความกลม จะได้ทนทน เราซื้อมาทั้งหมด อุ้ยเกือบหล่น 3 อัน 3 สี นะคะ นี่มีสีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีเทา นี่ เราก็จะเปิดนี่นะ เวลาเปิดแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำ จริงๆมันต้องปิดแล้วค่อยใส่น้ำกรอกเข้าไปตรงเนี้ย ถ้าเปิดมาตรงนี้ก็จะให้ดูว่ามันเป็นความกลมกลมโค้งเห็นไหม เห็นไหมมันจะโค้งโค้งโค้งตามก้นมันอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นมันโค้งโค้งป่ะ แล้วก็ปิด อันนี้จะเป็นซีลิโคนนิ่มๆ แล้วก็ปิดให้สนิท เสร็จแล้วเราก็จะกรอกน้ำลงตรงรูนี้ แล้วก็แช่เย็นไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากที่เราแช่เย็นแล้ว ใส่น้ำแช่เย็นแล้ว มันจะกลมแค่ไหน เรามาตามดูกันนะจ๊ะ หลังจากที่เราใส่น้ำลงไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่ามันแกะง่ายไหม แล้วมันก็เป็นวงกลมไหมนะ <laughs> มันเป็นลูกกลมๆด้วย แล้วมันจะออกไงเดี๋ยว อุ้ยน้ำแข็งกระเด็น มันก็กลมนะ เดี๋ยว เราซีลิโคนนิ่มอยู่นะ แล้วก็บีบบีบบีบ น่าจะหลุดได้ มันติดตรงจุกนี้ไง มันไม่ได้ละลาย นี่เอาออกจากตู้เย็นมาเลยนะ เดี๋ยวมันจะไปกลมๆไป มันไม่ยอมออกอ่ะ หลุดแล้ว นี่กลมไหมอ่ะ กลมไหม นี่ถือว่าสำเร็จ ไอ้ถ้วยนี้ใช้ได้อยู่นะ วันนั้นเราก็ใส่น้ำ วิธีเราก็ใส่น้ำในนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาซีลิโคนกดลงไป เสร็จแล้วก็ไปแช่ตู้เย็น นี่แช่ไว้แล้วเรียบร้อย กลมเรียบร้อย แล้วเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ มันก็จะให้ความนานได้อีก นี่ นะ เรามีน้ำแข็งก้อนนี้แล้วกันรับรองว่า มันจะละลายช้ามาก โอ้โห ก้อนเดียวเพลินเลยอ่ะไม่ต้องมีก้อนเล็กก้อนน้อยแต่ถ้าใครที่แบบชอบเคี้ยวก็คงจะต้องไปหาวิธีอื่นแต่นี่ก็คือเพื่อความคงทนของการกินน้ำแล้วน้ำแข็งละลายช้าเนาะมันก็จะแบบ ตามนี้เลยนะจ๊ะไปหาตามกันนะจ๊ะ